สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงพร Channel นะครับผมวันนี้ลุงพรจะมาทำไก่ชุบแป้งทอดไร้กระดูกนะครับเราจะใช้สันในของเอสันของไก่เนื้อสันของไก่นะครับผม เอามา ชุบแป้งทอดนะครับ ส่วนประกอบของเราที่ใช้หมักก็จะเป็นนี่ครับรากผักชีตำกับ กระเทียมนะครับจะมีพริกไทยผงพริกไทยนะครับ น้ำตาล เกลือ แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับนี่เป็นน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทียมตำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับน้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ส่วนผสมในการหมักนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การหมักไก่นะครับผม นี่ เนื้อ สันนะครับ เราใช้เนื้อสันนะครับ เราใช้อยู่ประมาณ หกขีดนะครับ ก็ใส่นี้ไปเลยซีอิ๊วขาวนะครับราดลงไป นี่ นี่นะครับ รากผักชีกระเทียมถ้าใครมีรากผักชีผงหรือว่ากระเทียมผง พริกไทยผงใช้ได้หมดนะครับ นี่ใส่พริกไทยลงไปประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ นี่ นี่น้ำตาล ครึ่งช้อนนะครับ แล้วเกลือเกลือประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับผม อ่า เราก็คลุกเลยครับนี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่นะครับดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลุกให้เข้ากับเนื้อไก่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ เราก็จะเอามาชุบแป้ง อีกทีนะครับ โอ้หอมเลยครับกระเทียมพริกไทย โอ้ เป็นอาหารกลางวันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับลุงพรด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพรด้วยนะครับ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้านวดสักนิดนึงครับเพื่อให้ น้ำซอสน้ำอะไรที่เราเอามาผสมกันนะครับให้มันเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ไก่ทอดไร้กระดูกนะครับวันนี้ ชุบแป้งทอด เนื้อนุ่มๆเนื้อสันเลยนะครับ ใช้สันไก่นะครับเนื้อสันไก่นะครับวันนี้ เนื้อนุ่มๆอร่อยๆอ่าเราจะหมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการผสมแป้งนะครับผม เราจะทำ แป้งสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็จะมีโซดาด้วยอ่าพอดีเราไม่ได้เอาโซดามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาโซดามาให้ดูนะครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาทำไอ้ แป้งสำหรับใช้ทอด ไก่กันนะครับผมนี่นะครับแป้งเราประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ โอ้ โห หลังจากเราเอาไก่ไปหมักแล้วนะครับผม เราทิ้งไว้สามสิบนาที ใส่นี่ลงไปเลย นี่นะครับ นี่เป็น กระเทียมนะครับ เกลือนะครับ เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะครับผมนี่เป็นพริกไทยนะครับใส่ลงไป อันนี้เป็น ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสรสไก่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะใส่ แยก บางส่วนมาเป็น ส่วนที่เราจะเอา ชุบไก่นะครับ ชุบไก่ทอดนะครับเป็น ผสมน้ำโซดานะครับน้ำโซดาเย็นจัดนะครับ นี่นะครับผสมเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักแบ่งเอาไว้ ชุบไก่นะครับ นี่ผสมกับน้ำโซดา นี่นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไว้คลุกไก่ทอดอีกทีนึงนะครับผมนี่ นี่เดี๋ยวเราผสมน้ำโซดาประมาณสองร้อย สี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ น้ำโซดาเย็นจัดเลยนะครับ กวนให้เข้ากันก่อนครับ โซดานี่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับเราใส่ไปแค่ สองร้อยสี่สิบนะครับมิลลิลิตรนะครับ นี่แป้ง ที่เราจะเอาไป ชุบไก่แล้วก็มาชุบในแป้ง นี่อีกทีนะครับ นี่นะครับแป้งของเราก็เริ่มละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไก่มาชุบนะครับ นี่ครับไก่ที่เราหมักไว้สามสิบนาทีแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาไก่นี่แหละครับมาชุบ แป้งนี่เลยนี่ นี่นะครับ เราเราก็เอาใส่ไปในแป้งนี่เลยนี่ นะครับ เราใส่ไปในแป้งนี่เลยแล้วก็พริกนะครับ พริก เดี๋ยวเราก็จะเขย่าอันนี้นะครับนี่เอาฝาเขาปิด ปุ๊บ แล้วเราก็เขย่าเลยนะครับ นี่ อืม นี่นะครับ โอ้โห ฝุ่นฟุ้งเลย นี่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอด นี่วางไว้ ก็วางไว้ น้ำมันลงกระทะเลยนะครับนี่ ใส่น้ำมันให้ ท่วมที่ไก่ที่เราจะทอดนะครับ โอเค หลังจากเราใส่น้ำมันไปแล้วเดี๋ยวเรารอสักพักนะครับให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับผมค่อยเอาไก่ลงไปทอดนะครับ โอเคน้ำมันของเราร้อนแล้วครับเราใช้ไฟกลางนะครับอ่าเอาลงไปทอดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็กลับด้านด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ สีกำลังสวยเลย นี่นะครับไก่ของเราก็ทอดมา เหลืองได้ที่แล้วนะครับอ่าเราจะเอาออกแล้วนะครับนี่ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ไก่ไร้กระดูกชุบแป้งทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ โอ้โหสุกกำลังดีครับ นี่น้ำจิ้ม ฮ่อ สุดยอดครับ อืม แป้งกรอบดีครับ อร่อยมาก ฟังเสียงครับนะ โอ้โห กรุบกรอบ โอ้ สุดยอดเลยครับ ลองทำกันดูนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เลิศ มี อืมอืม อืมอร่อย อืมจิ้มไปเลยอืม เลิศครับเลิศสุดยอด ก็ทานกันไปยาวๆนะครับผม ก็ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับลุงพร Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มา อร่อยแซ่บเวอร์นะครับนี่ครับ อืม เยี่ยมเยี่ยม